สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่เห็นไหม ค่ำคืนนี้ มีอะไร บรรยากาศแบบนี้ FC คิดว่า เป็นยังไงกัน มีเสียงหมาเห่าด้วย หมาหอนด้วย โอ้ย จะเห่าทำไม เห่าทำไม เห่าเฮ็ดหยัง เห่าทำไม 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 โอ้ย หยังวะ
เฮ็ดอาหารก็บ่แซ่บ ต้องใส่คนอร์โลด คนอร์อร่อยชัวร์
มีโฆษณานำ <laughs> คืนนี้ FC ท่านไหนที่นอนคนเดียวระวังเด้อ พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้นี่เห็นไหมเนี่ย เว้ย เป็นตาย้าน ตุ๊ตุ๊ตุ๊ อย่าเห่า อย่าเห่า เดี๋ยว FC กลัว เหนื่อย นู่น คืนนี้พระจันทร์ขึ้นมาแล้วเด้อ เห็นบ่พุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาย้าน พุ้นน่ะ โอ้ย ดูพระจันทร์ดิ เบิ่งอีเกิ่งดูพุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งดู เป็นจั่งใด คิดว่า อาการแบบนี้ ใครอยู่คนเดียวโชคดีเด้อ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อที่ชมคลิปนี้ครับ เป็นตาย้าน ไปแล้ว บ๊ายบาย